มากินบนโต๊ะก่อนเร็วๆ ต้องช่วยกันรีบกินเดี๋ยวของมา <laughs> ไม่มีที่ตั้ง หอยนางรมนะคะ ตัวใหญ่มาก อืม อืม หอยนางรมดีจริง
แต่หอยที่โน่นอ่ะสดกว่า แต่ราคามันแพงนะพัน
คุ้มอ่ะ คำนี้คือคุ้มมาก
ถ้าแพงกว่าสองร้อย
อืม
เนี่ย วาซาบิเมื่อกี้
อืม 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 ให้น้องไปตักของทอดมาอย่างละหนึ่ง เอามาอย่างละหนึ่ง หมดทั้งเคาน์เตอร์เลยนะ ตอนนี้ทุกคนคือแบบ อิ่มมาก แต่ว่าด้วยหน้าที่เรายังสละเรือไม่ได้นะคะ จากโรงแรมนะคะ อยู่ชั้น ยี่สิบสาม แล้วเราจะขึ้นลิฟต์มาชั้น ยี่สิบสี่ เนี่ย มันจะมีลิฟต์สองตัว ซึ่งจริงๆขึ้นมาชั้น ยี่สิบสี่ ได้ทั้งสองลิฟต์แหละ แต่ว่าถ้าเกิดเราอะมาที่ลิฟต์ตรงข้ามกับเลาส์ที่มันจะเขียน T อะไรสักอย่างเนี่ย มันขึ้นมามันก็จะ มาถึงตรงนามะเลยนะคะ ที่เราจองมาเนี่ยก็คือ เก้าเก้าเก้า บวกบวกบวกนะคะ ก็ตกแล้วประมาณ หนึ่งพันสองร้อย อะไรอย่างงี้นะคะ โอเค ทุกคนนะคะ มีสิทธิ์ที่จะได้เลือกคนละเซตนะคะ เมนูต่างๆนี้เราสามารถสั่งผ่าน คิว อาร์ code ได้เลยนะคะ สลัดบาร์ที่นี่มีไม่เยอะนะคะ มีผักแบบค่อนข้างจำกัดนิดนึง แล้วก็ผลไม้ก็มีเท่านี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นทูน่า แล้วก็สลัดแซลมอนนะคะ ส่วนน้ำสลัดก็มีเท่านี้นะคะ นางเอกของเรานะคะ ตรง ดี ไอ วาย bar นะคะ กุ้งอามาเอบินะคะ ตัวค่อนข้างเล็กนิดนึงอะแต่ว่าเดี๋ยวต้องชิมรสชาติก่อนนะว่าสดแค่ไหน แล้วก็เป็นกุ้ง sushi นะคะ ตัวใหญ่เลยอันนี้ station ตรงนี้นะคะ พี่พนักงานคือมาเติมตลอดนะคะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องของหอยนางรมนะคะ นี่ อันนี้ปูปูค่อนข้างตัวเล็กเลยอะ่ะ เนี่ย พอเทียบกับมือปูตัวเล็กนะ หอยหวาน มีทั้งน้ำเปล่านะคะ อันนี้เป็นผู้ร่วมทริปของเราในการเดินทางวันนี้ อันนี้จะเป็นบาร์เคาน์เตอร์เทมปุระนะคะ ของทอดต่างๆนะคะ มีเยอะมาก อ่ะเราจะมาเริ่มดูกันที่ อันแรกเลยนะคะ เป็นฟักทองเทมปุระนะคะ มะเขือ มะเขือม่วงเทมปุระ กุ้งเทมปุระนะคะ หน้าตาดี หนวดหมึกคาราเกะ หอยนางรม อืม เนื้อหมูทงคัตสึเนื้อวากิว อันนี้หมดแล้วเดี๋ยวเขาคงมาเติมเนาะ ไก่คาราเกะทาโกยากิ ตรงน้ำจิ้มนะคะ ก็จะมีซอสเทริยากิ ซอสวูสเตอร์ ซอสโอโคโนมิ ซอสทาท่า ซอสเทมปุระ อันนี้น่าจะเป็นพวกเคาน์เตอร์ย่างนะคะ อ่ะเรามาที่โต๊ะนะคะ ได้เมนูพิเศษมาแล้ว เขาบอกว่าหอยเนี่ยแตกต่างกับหอยที่มีอยู่ในเซตบุฟเฟ่ต์เนอะซึ่งอันนี้มันเป็นเกรดที่แบบอีกเกรดหนึ่ง ซึ่งเมื่อกี้ที่เราเห็นก็แตกต่างกันมาก อันนี้ตัวใหญ่เบิ่ม โฟกรานะคะ เอาจริงๆอันเนี้ยเล็กแบนมากเลย เพราะว่าที่เห็นในรีวิวอ่ะ อันใหญ่กว่านี้ แล้วก็มีโฟกรา อ๋อมีโฟกรา on top ด้วย ก็คิดว่าน่าจะเอาทุกอย่าง เพราะเราอยากชิมความสดเนาะ กุ้งอามาอิบินี่คือแบบเล็กมากเลยอะดูจิ๋วอะอุ้ยเอาเอานิดเดียวพอดีกว่า ก็กุ้งอันนี้ขอเป็นแค่ตัวเดียวอย่างละตัว ก็เดี๋ยวเราอ่ะจะมากินของที่อยู่บนโต๊ะก่อนนะ ซึ่งแบบค่อนข้างมีเยอะมาก ซึ่งเมื่อกี้น้องน้องไล่บอกว่ามากินบนโต๊ะก่อนเร็วๆ ต้องช่วยกันรีบกินเดี๋ยวของมา <laughs> ไม่มีที่ตั้ง อ่ะก่อนอื่นขอชิมโฟกราก่อน ได้คนละเซตเนาะ จะบอกว่า
ปิดเลย
ตอนหลังอะคนรีวิวเยอะอะแล้วแบบอีอันเนี้ยโฟกราคือได้แบบชิ้นเล็กมากเลยอะ ก่อนหน้านี้คือแบบเห็นเป็นชิ้นหนาๆใหญ่ๆมากเลยอะซึ่งจริงๆหนูนะไม่ชอบใส่กับเบอร์รี่นะ อันนี้มันเป็นเบอร์รี่ อืม
ว่า หอยไม่สด ไม่กล้ากิน หมาไม่กล้ากิน
อืม ไม่ค่อยดีอะหอยนะคะ ที่ อยู่ในเซตนะ ตัวมันจะใหญ่กว่าหอยที่เขาให้ตักตรงซุ้ม ดี ไอ วาย มากๆ ขอกินแบบสดๆ ไม่มีซอสก่อนชิมอันนี้ก่อนอูนิ
ดูนี้ดิ
อืม หอยนางรมนะคะ ตัวใหญ่มาก อืม อืม
เยอะมาก
หอยนางรมดีจริง
หรอ ไม่แล้วอ่ะ ไม่แต่มันเป็นสไตล์ญี่ปุ่นใช่ไหม
เราจะตักอิกุระใส่ลงไป
ไอ้งง เยอะมาก กินได้หมดไม่มีใครหรอก
อืม
รู้เลยว่าใครสั่ง
ไม่หรอ
ไม่หรอก
อืม แนะนำเลยให้กินมันปูให้เอาอิกุระลงไปใส่แบบนี้ฟินมาก อืม ตอนนี้ก็จะเป็นการแบบแรนดอมกินกินให้ดูมากเลยนะ เพราะว่าทุกอย่างมันมาเร็วมาก อันนี้เป็นหมึกหิ่งห้อยนะคะ ซึ่งเขามีแบบเหมือนใส่ซอสขาวๆมาให้อยู่แล้ว เดี๋ยวขอชิม
เอา
อืม ซอสงา
ถ่ายป่ะยังไม่ได้ถ่ายเลย
พี่แดงกิน
อืม เอาแบบจิ้มนิดเดียว อืม
เอ็นกาวะ เอ็นกาวะมัน
โอโทโร่ดี แต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเกรดในโอมา ก็ถือว่าโอเคนะคะ
นี่คิวกิ
หอยเม่นกับอิกุระใน เก้าเก้าเก้า สั่งได้ตลอดนะ หอยเม่นอันเนี้ย อืมหอย
ที่นี่กับไอ้นั่นอะไรดีกว่า
หอยเม่นหวานด้วยอ่ะ
ที่นี่อ่ะ
อื
แต่หอยที่นู่นอ่ะ
ม คุ้มอ่ะ
แต่ราคามันแพงนะพัน
คำเนี้ยคือคุ้มมาก
ถ้าแพงกว่าสองร้อย
สอง
เพราะว่าอูนิดี
จะสั่งกุ้งเผามาให้ด้วยนะ
แล้วก็อิกุระดีคำเนี้ยคุ้ม ขอชิมซอสเมนไทโกะ
เอาเอากุ้งมาให้แดงตัว
อืม
ร้อนไหมยังร้อนอยู่ไหม
ในซอสเมนไทโกะอ่ะ
กลับมาเลย
มันมีเป็นแบบ อะไรกรอบๆก็ไม่รู้อ่ะ แต่ซอสนี้มันหวานๆอ่ะ หวานเหมือนน้ำสลัดเลย ปลาซาบะย่าง ปลาไหล
วาซาบิเมื่อกี้
อืมอืมปลาไหลอร่อย หนึบหนึบ ซอสหวานกำลังดีไม่หวานมาก จริงปลาไหลหลายๆที่คือมันจะค่อนข้างมีกลิ่นนะ อันเนี้ยค่อนข้างแบบโอเคเลย เอ็นกะวะนะคะ
ใครเอาปลาไหลมั่ง
จะค่อนข้างวุ่นวายนิดนึง
นี่ของใคร
อืม เอ็นกะวะดี ดีเลย เอ็นกะวะคือดีเลย
อันนี้มันเป็นตับอะไรสักอย่าง
ปกติบางที่ก็คือจะมันมากหรือว่าจะมีกลิ่น หรือไม่ก็แห้งๆด้านๆ แต่ที่เนี้ยคือดีเลย ซึ่งจริงๆอ่ะถ้าบุฟเฟ่ที่พรีเมียมนะ สมัยเนี้ย ถ้าไม่มีฮามาจิถือว่าไม่พรีเมียมนะ เดี๋ยวจะลองดูว่ามันเป็นยังไงนะ อืม ใช้ได้เลย สดจริง ฮามาจิดี อันนี้เป็นกุ้งเผาซึ่งสั่งได้ไม่อั้นนะคะ เก้าเก้าเก้า สั่งได้ไม่อั้น ขอเลือกตัวที่มีมันเลยอ่ะ
เอา ร้อน
ต้องใช้มือแล้วแหละ จุดนี้อุ้ยแต่ร้อนอ่ะ เหมือนเขาเพิ่งลงมาจากเตาเลยอ่ะ
สั่งเพิ่มทำไมก็กิน
ฟันดิ
กุ้งเด้งมาก มันกุ้งก็ถือถือว่าใช้ได้เลยนะ เนื้อบนใบโอบะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าเป็นยังไงนะคะ ไม่ใช่ทุกที่ที่จะแบบเนื้อดีนะ ระหว่างที่เรารอเนื้อนะคะ เราจะมาลองชิมทุกอย่างที่อยู่ในนี้นะ ว่าความสดมันแบบประมาณไหนนะคะ โอตาเตะนะ กินสดๆก่อน
แหะให้หน่อย
อืมโอเตะสด สดเลย
นี่ของใครอ่ะ
หอย ทูน่าสับแต่ทูน่าสับ ไม่ค่อยดีอ่ะเหมือนเขาเอาทูน่าที่แบบแช่แข็งมาแล้วเอามาสับอ่ะมันเป็นแบบร่วนๆอ่ะ แต่กินก็ไม่แย่เมื่อกี้ที่ไปดูแซลมอนนะมันมีแซลมอนหลายส่วนมากเลยมันมีแบบส่วนที่ไม่มันเลยแล้วก็ส่วนที่แบบติดมันมันก็แล้วแต่คนเลือกแหละว่าชอบแบบไหน ดีตามมาตรฐานบุฟเฟ่ต์ กุ้งหวาน อืม ควันฉุยมาก อืม มันเนี่ยเนื้อไม่แย่เลยเนาะ ในเซตนี่มีทูน่าสับกับ อูนิก็ ถือว่ามันไม่มีเป็นแบบ
ค่าทุกคน
sushi อูนิแต่ว่ามันมีอูนิในผสมในแบบทุกอันก็ถือว่าคุ้มนะเอาจริง อืม
นะ
กินอุกุระตามไป อืม
เฮ้ยเรายังไม่ไปเอาวันนี้เลยสาหร่าย
อืมสาหร่ายสาหร่าย ลืมไปตั้งแต่เซตตอนแรกที่เขาให้สั่งหนึ่งเซตน่ะอันนี้เป็นลิ้นวัวซูวี นุ่ม มีไข่ตุ๋นมันปูด้วย ก็คือราดมันปูไว้ข้างบน อืม
อร่อย อ๋อนี่ก็ใส่ปู
อืมอร่อย คิดว่ามาที่เนี่ยสั่งแบบนี้ก็คือคุ้มแล้วนะคะ
ไม่พอน้ำมันหยด
อ๋อ อืม
ช้อปปิ้งไก่ไปอีก
อืม
ดูนี้ดิ แต่กินเนี้ยคืออิ่มครับ
อร่อยมาก
ไข่สองลูกก็อิ่มแล้ว
ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่งนะคะ คนเริ่มเยอะอาหารเริ่มแบบเริ่มหมดแล้วก็เขาก็จะเติมชานิดนึงนะคะก็ถ้ามาแนะนำเลยว่าให้มาในช่วงบ่ายๆแก่ๆนะคะจนถึงประมาณห้าโมงเพราะว่าเรามาถึงห้าโมงเนี่ยคนยังน้อยอยู่แต่หลังจากห้าโมงครึ่งหกโมงคือคนแน่นมากแล้ววันนี้เป็นวันธรรมดาด้วยเป็นวันจันทร์เราได้สาหร่ายมานะคะเราก็จะกินแบบไม่มีข้าวตอนหนูนาตักมานาตักมาเยอะแล้วนารู้สึกว่าแบบดีมากที่ตักมาเยอะเพราะนาเป็นคนชอบกินอิกุระแล้วตอนนี้ก็คือคิวยาวมาก อืม ที่นี่อ่ะควรจะสั่งพวก hand roll ด้วยนะคะไส้มันอ่ะคือหมายถึงข้างในมันอ่ะค่อนข้างดีมากๆสาหร่ายคนละตัวกับ กับที่เขาวางให้เป็นซองๆสาหร่ายแบบนี้คือวางแป๊บเดียวมันจะนิ่มแล้วอะแต่มันเป็นสาหร่ายที่แบบเอาไว้อยู่ในคอร์สพวกโอมากาเสะอะไรอย่างงี้นะ ให้น้องไปตักของทอดมาอย่างละหนึ่งอันนี้เหมือนน้ำจิ้มทาโกะเลยอะอืมน้ำจิ้มเออน้ำจิ้มทงคัตสึ แล้วก็ ซอสทาท่านะคะแล้วก็ อืมน้ำจิ้มเทมปุระ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองกินกันก่อนเลยเอามาอย่างละหนึ่งหมดทั้งเคาน์เตอร์เลยนะ
ร้อนเลยครับ
มันหวาน มันคือหอมแล้วก็หวานมาก จิ้มซอสทาท่า
สวีครับ
อืม อร่อย แล้วก็ในเซตนะคะจะมีเป็นบ๊วยยูสุโซดาหรือบ๊วยยูสุ เนื้อชิคุวะ
พอๆกัน
อืม อร่อย โอเคหนวดปลาหมึก
อิ่มเนี่ย อิ่ม
อืม หนวดปลาหมึกดี หมูทงคัตสึใช่ปะ
ห้าพันแคลวันนี้
อืม เกี๊ยวซ่า กรอบมาก
กลับข้าวพูด
แต่ไส้มันอะ ไม่ได้อร่อยขนาดนั้นแต่ที่ Amazing ก็คือตัวแป้งคือกรอบแบบ กรอบทุกอนูไก่คาราเกะ อืม ไก่คาราเกะอร่อยมากเพราะมันเป็นส่วนสะโพก ของทอดยังไม่จบ อันนี้น่าจะเป็นหอยนางรมนะคะ
หอยนางรมเขารวยนะคือแล้วอันนี้ก็คือติดจริง
หอยเชลล์เทมปุระ
ไม่สั่งก่อนเขาเลย เอามาก็ได้เดี๋ยวช่วยกิน เออ
อืม
ใหญ่เป็นกู ถูกแล้วอ่ะ ไม่อร่อย
ทาโกะคือแป้งแหยะมาก มันต้องสั่งนะเปลืองท้อง ทูน่ากับ อูนิ
ไม่สั่งนะปลาไหล
โรยไข่ไหม
อิกุระอูนิ
ปลาปลา
คุ้มแล้วแหละวันนี้
ปลานี่
สลัดเป่าเวอร์ ตอนนี้ทุกคนคือแบบ อิ่มมาก แต่ว่าด้วยหน้าที่เรายังสละเรือไม่ได้นะคะ
นี่ค่ะสั่ง
อืม
กินได้เหรอ
ซอสหวาน
ใคร
กินได้กินได้
มาก
ไม่ได้ถามว่ากินได้หรือไม่ได้
หวานมาก
อยากรู้ว่าใครสั่ง
เรามาสู่ของหวานปิดท้ายนะคะอันนี้คือช็อกโกแลตลาวา โอ้ ลองชิมนะคะ โมจิหยดน้ำ มันเป็นเหมือนวุ้นเลยอะแต่ว่า ก็คือเหมือนวุ้นแหละ จะมีบาร์ด้านหลังนะคะ เป็นขนมหวานต่างๆนะคะ โอ้ เรากินไดฟุกุ อันนี้เป็นไส้ไดฟุกุฮอกไกโดครีมชีสนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ครีมลาวา ส่วนอันนี้เป็น มัทฉะถั่วแดง ชิมตัวลาวา อืม ไม่หวานแบบ dark ดีอ่ะ อร่อย
อร่อยกินให้หมดเลย
อันนี้โคตรหวานเลยนะไม่หวานหรอ
ว่าอะไรที่ ไม่เดี๋ยวค่อยไป
อืม
เสร็จก็คงสี่โมงไปต่อ สี่ห้าโมงสี่โมงกว่า
ครีมชีสอร่อย
ไปต่ออีก
เปรี้ยวๆหวานหวานตอนนี้นะคะเราก็กินอิ่มกันหมดแล้วนะคะ
จะออกมาใช่ไหม
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เปิดประสบการณ์ใหม่ คือจะบอกว่าเท่าที่ผ่านมาบุฟเฟ่ที่เนี่ยถือว่าคุณภาพอะดีที่สุดในราคาบวกแล้วเนี่ยบวกบวกบวกแล้วประมาณพันสองหนูนาถือว่าคุณภาพดีที่สุด มันจะมีอีกที่หนึ่งชื่อว่าไฮโซ sushi อยู่ตรงอารีอันนั้นน่ะหัวละ หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาท อันนั้นน่ะก็แบบฮามาจิอยู่ในบุฟเฟ่แบบดีเหมือนกัน เพียงแต่ว่าที่เนี่ยจะค่อนข้างวาไรตี้มีของเยอะ เออนะถือว่าแบบเนื้อก็ใช้ได้เลยนะคะอ่ะทีนี้ลองมาดูกันว่าเพื่อนร่วมทางที่มาวันนี้เขาชอบเมนูอะไรเป็นพิเศษสุดค่ะ
ชอบโอตาเตะเพราะว่าโอตาเตะอะปกติกินร้านอื่นเขาจะให้แบบน้อยแบบ ให้แบบไม่เยอะเออแต่อันนี้คือตักแบบไม่อั้นเลยแบบเท่าไหร่ก็ได้
นิดเดียว
ชอบเมนูอูนิโทโร่
อ๋อ ที่เป็นหอกที่อยู่ในสาหร่ายใช่ปะ
ใช่
อูนิโทโร่
อูนิโทโร่ร้านอื่นไม่ค่อยมีที่เป็นบุฟเฟ่ต์แต่ที่นี่มีแล้วอร่อยด้วย
เออ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันอยู่ใน เก้าเก้าเก้า ด้วย ธรรมดาที่อื่นมันต้องแบบโหเป็นพันแล้วว่าถึงจะได้อูนิอ่ะอยู่ใน
ใช่ ถือว่าคุ้มมาก
เทมปุระค่ะ
ชอบกุ้งเทมปุระเหรอ่
ใช
ทำไมอ่ะ
มันแบบกรอบดีแล้วเขาทำมาร้อนๆ
อ๋อ
ใช
เออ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 ่
ชอบอีกุระเพราะว่าให้เยอะดีตักเท่าไหร่ก็ได้ตักได้ไม่อั้น
เออเอออันเนี้ยคุ้มจริง
เออ คือรู้สึกว่าอย่างเงี้ยถ้าไปสั่งกินข้างนอกอ่ะคือ
แพงมาก
แพงมากแต่อันเนี้ยคือตักเท่าไหร่ก็ได้ความสดความอะไรก็ถือว่าโอเคใช้ได้
เออ
ชอบวากิวไข่ดองญี่ปุ่นลาวา
อ๋อ เอ อ ที่มันเป็นเนื้อวากิวแล้วก็มีไข่
เพราะว่าไข่อยู่ตรงกลางแบบลนๆเยิ้มๆเลย
และเป็นไข่ดองด้วย
แล้วเป็นไข่ดองแล้วมันเลยอร่อยมาก
ตอนนี้คือเดินออกมาจากร้านอาหารแล้วนะคะ ก็มาเดินย่อยในเซ็นทรัลเวิลด์ต่อสองทุ่มแล้ว แต่ว่าเราต้องเดิน <laughs> เพราะว่าอิ่มมาก แล้วก็จะบอกว่าสำหรับหนูนะนะ เมนูที่นารู้สึกว่าแบบคุ้มก็คืออิกุระนั่นแหละ อิกุระมันมันมันเหมือนแบบมัน seasoning มาแล้วแบบอร่อยอ่ะ มีความเค็มๆนิดนึงแล้วคือหนูนาตักมาแบบยังเยอะแบบตักเยอะมาก กินคำไหนนะก็คือเอาอิกุระกินใส่เข้าไปด้วยคุ้มมาก